สวัสดีครับจ่านาคสิทธิ์ท่าซุง พบกันอีกแล้ว เมื่อคืนนะ ถ้าใครได้ทันไลฟ์ผมนะ โอ้โห คุณเอ้ย ดุเดือดมากๆ โดยเฉพาะรุ่นไหนรู้ไหมครับ รุ่นกล่องสุ่มครับ โอ้โห ในราคาที่เบามากๆ แล้วก็เดี๋ยวคุณรอดู feedback วัตถุมงคลได้เลยว่า ผมพูดได้เลยว่า จ่ามีแต่จุก มีแต่เจ็บ แต่ไม่เป็นไร เพราะจ่าคนนี้นั่นมีแต่ให้ โปรลอยกระทง โปรลอยกระทง วันสุดท้าย สิบเจ็ด สิบเจ็ด ให้สุดไม่เกิน สิบแปด เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยววัตถุมงคลไม่พอครับ ผมจะมาจัดชุดกล่องสุ่มพิเศษให้เพียงแค่หนึ่งวันไม่เกินสองวัน อ่ะ ผมให้ สิบเจ็ด สิบแปด นี้แล้วกัน สองวันน่ะ จนกว่าจะหมดงานลอยกระทง ให้ได้เท่านี้เท่านั้น ก็คือใครบูชาไปอ่ะ พูดได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเดี๋ยวคุณเปิดวัตถุมงคลปุ๊บคุณจะรู้เลยว่า โอ้โห กล้าให้ขนาดนี้เลยเหรอ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจ เพียงแต่ว่าคุณต้องจองให้ทันนะ มันมีไม่เยอะหรอก ผมอ่ะใส่ให้เต็มที่ ใส่ชนิดที่ว่าเกินมูลค่าที่คุณเช่าไปอีก โอ้โห ถ้ามูลค่าเต็มอ่ะ กระซิบเลยนะ มันแบบสามสี่ขึ้นไปเลยนะ ถ้ามูลค่าเต็มๆนะ ซึ่งถามว่า โอ้โห มันตั้งใจอ่ะ มันอัดอั้นตันใจว่า อื้อหือ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นจังเลย ปีนี้ลอยกระทงนี้หลังจากงานกฐิน ผมจะแบ่งให้ทุกคน ชุดใหญ่และรวมถึงเดี๋ยวผมมีวัตถุมงคล บางรุ่นที่ยังพอมีอยู่หลังจากไลฟ์เมื่อคืนนะ ซึ่งมันก็ไปเยอะแล้วมากแล้วล่ะ แต่ว่ายังเหลือบางรายการอย่างละหนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสอง หรือบางรายการอาจจะยังพอมีเยอะมาก และโดยเฉพาะพระคำข้าวราคาหลักร้อย ผมจัดให้เลย เรื่องกำไรไม่ต้องคุยเลยนะ คุณเอาไปเลย คำข้าวผิวเดิมถุงเดิม จากถุงร้อยองค์ ที่ผมไปบูชามาให้แล้วนำมาบรรจุใส่กล่องให้เรียบร้อย คุณพอบูชาไปคุณได้กล่องเดิมๆ คุณได้แบบ ถ้าใครรู้มูลค่าพระคำข้าวเนี่ย คุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต่ำกว่าพันห้าพันหกครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ผมจัดให้ครับ มาครับ มีรุ่นไหนบ้าง มีรายการไหนบ้าง ไปจองกันได้ทันครับผม ไป โอ้โห อันนี้นะ ผมจับกล้องให้ดูก่อนเลยนะ ถ้าสั่นขออภัยนี่ คุณดูนะ นี่คือชุดกล่องสุ่ม มีตั้งแต่พระหลักนะครับ จนถึง เหรียญต่างๆนะครับ เป็นของที่หลวงพ่อเสกเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็บางอย่างก็เป็นของพิธีท่านเจ้าคุณอนันต์นะครับอดีตเจ้าวาดวัดท่าซุงนี่นี่ คุณดูแค่บางอย่างนี่คุณรู้มูลค่าอยู่แล้ว โอ้โหพันหกสองพันมีหมดเลย คำโคงคำข้าวอย่างนี้ผมจะจัดกล่องสุ่มนี้ให้นะเอาแบบ ให้ชื่นใจอ่ะเดี๋ยวคุณเห็นราคาแล้วคุณจะรู้ว่า ทำไมเราถึงไม่รีบเช่าทำไมถึงไม่รีบบูชา ไปครับเดี๋ยวจัดให้ดูเลย โอ้โหมานี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าส่งฟรี มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูนี่อ่ะนี่จับก่อนเลยอันนี้ นี่สามสี่ ห้าหกอันนี้อ่ะเนี่ยดูนะหกอย่างเอาอะไรอีกเจ็ดอ่ะแปด เก้าเอานี่ คุณว่ามันคุ้มไหมหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย อ่ะผมให้ดูเบาๆเลยนะแค่เนี้ย อันนี้แค่นี้ก็ต้องมีอ่ะ เอาแบบตีต่ำๆเลยแปดเก้าร้อยอ่ะต้องมีอันนี้ห้าร้อยนี่ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยพันสามแล้วนี่อีกวู้ปั๊บปั๊บปั๊บ เกินสองพันมูลค่าเนี่ย ผมใส่ให้อีกก็ยังได้เลยอ่ะอันนี้อ่ะถูกไปเอาไปนี่แค่นี้ก็ดูแล้วสองพันห้า เอาแต่มีจำกัดไงทำไมจ่ากล้าใส่ทำไมจ่ากล้าจัดให้เพราะว่าจ่ามีจำกัด เป็นชุดพิเศษที่จะตอบแทนและสมนาคุณให้กับทุกๆท่านในช่วงวันลอยกระทง แค่วันนี้กับพรุ่งนี้เท่านั้นนะสิบเจ็ด สิบแปดไม่เกินนี้นะแต่ถ้าหมดก่อนจะต้องขออภัยไว้นะครับในเรื่องของกล่องสุ่ม สุ่มละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่งฟรี การันตีมูลค่าว่ายังไงคุณไปเช่าที่อื่น พันห้าร้อย คุณไม่ได้ ไม่ได้แน่นอน อ่ะเผื่อถ้าใครอยากรู้มีอะไรในนี้บ้างอ้าวง่ายๆเลยเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี่หลวงพ่อเนี่ยนะ อ่ะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อเนี่ยอ่ะนี่มีล็อกเก็ตมหาสะท้อนนี่เห็นไหมอ่ะ คำข้าวรุ่นสองเลี่ยมพร้อมบูชา เหรียญพระนอนนี่เห็นไหม วัดโพ พิธีเดียวกับพระชัยหลังช้าง นะพิธีเดียวพระชัยหลังช้างเหรียญของขวัญวันเกิดรุ่นสุดท้าย หลังพระศรีอริยเมตไตรหลวงพ่อเห็นไหมนี่ สมเด็จพระปฐมรุ่นปรมัตถบารมีโอ้โหรุ่นนี้ดังมาก พระรอดทำน้ำมนต์นี่อันนี้ก็โอ้โหหลวงพ่อเสก ดาวยันเกราะเพชรนี่ดาวหกแฉกเห็นไหมสวยๆมงกุฎเพชรกันโรคระบาดนี่แค่มงกุฎก็โหเป็นพันแล้วครับนะ ราคาบูชาไม่ต้องพูดถึงพระผงสังฆทานนี่เหรียญพระชนกจักรีโอ้โหดังๆทั้งนั้น นี่เหรียญพระสุปฏิปันโน นี่เห็นไหมนี่เยอะมากเอาอะไรอีกอะคุณจะเอาอะไรอีกอะนี่ พระลีลาร้อยปีของหลวงพ่อนี่ คุณเอ้ยแค่องค์นี้คุณก็คุ้มแล้วนี่นะ นี่อะไรอีกอะเหรียญนี่เอ้ยเหรียญกระสาบ พระนี่ พระรวมมวลสารนี่เนื้อเนื้อชานหมากนี่แล้วก็นี่พระรวมมวลสารธรรมดามีหมดเหรียญทำน้ำมนต์นี่นะ รุ่นนี้หมดจากวัดแล้วอ่ะแหนบมีทั้งแบบ ลงยาไม่ลงยามีทุกรุ่นรุ่นหนึ่งสองสามสี่ห้ามีหมด อ่ะอีกอ่ะอยากได้อีกอ่ะพระชัยหลังช้าง พระพงร้อยปีโอ้ยคุณคือเยอะมากอ่ะอยู่ในเนี้ยเนี่ยคือผม พูดไม่หมดอ่ะนี่ เหรียญนี่นี่หลวงพ่อเสกนี่เห็นไหม โอ้โหเต็มไปหมดนี่อ่ะ เหรียญทับพระทำน้ำมนต์เอาง่ายๆครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเยอะมากเยอะจนแบบ ใครอยากได้ห้ามพลาดนะผมมีให้แค่ยี่สิบสุ่มนะหมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะว่าราคานี้มันไม่ได้หรอกครับ ผมพูดตรงๆว่ามันขาดทุนแน่นอนครับเพียงแต่ว่าผมอะขาดทุนให้ได้ในในในปริมาณที่ที่ผมรับได้แล้วกันอะเพราะว่ายี่ยี่สิบชุดนี้พิเศษจริงๆห้ามพลาดครับผม มาครับชุดแรกชุดพิเศษที่สุดเลย มีดหมอชาตรีนะครับนี่ด้ามฤาษีของวัดท่าซุงนะครับรุ่นนี้ เสกปีสามห้านะครับพร้อมกับด้ามฝักงาที่ราคาโอ้โหสี่ห้าหมื่นละ ส่วนด้ามโต้ชาตรีก็เป็นหมื่นต้นๆแล้วนะ นี่ รักษาโรคได้กันผีได้ บุกป่าฝ่าดงที่อาถรรพ์ต่างๆอะไรที่เขาว่าไม่อันตรายเรื่องผีสางนางไม้หรือว่าคุณทรงคุณไสยโรคภัยไข้เจ็บ คุณนำไปบูชาครับนี่ในหนังสือนี่มีเลยเนี่ยนี่เพราะว่าเป็นของวัดแท้ๆเลยเนี่ยนะอันนี้ให้ให้ดูสั้นๆนะ เอาง่ายๆเนี่ยรายการแรกเนี่ยแค่รายการแรกนะผมให้บูชาต่ำกว่าราคาวัดอ่ะคุณรู้แค่นี้พอว่าต่ำกว่าราคาวัดแน่นอนคุณจะได้สามอย่างนะก็คือหนึ่งมีดหมอชาตรีนะสองน้ำมันสังคโลกหลวงปู่ปานนะครับหรือน้ำมันชาตรีหลวงปู่ปานสามทรายเสกนะ สามอย่างเนี้ย คุ้มค่ามากๆต่ำกว่าราคาวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าต่ำกว่าราคาวัดใครทราบราคาเนี่ยพอถามจ่าปุ๊บโอ้โหจ่าแบ่งให้เท่านี้เหรอครับผมต่ำกว่าราคาวัดครับรายการที่หนึ่งครับ อันนี้เป็นรายการที่ฮอตที่สุดเลยนะเมื่อคืนเนี่ยโหฮอตมากไม่พอ ลังนี้ทั้งลังเนี่ยเนี่ยคุณเอ้ยผมได้มาลังหนึ่งเนี่ย ให้บูชาพระคำข้าวรุ่นสอง ผิวเดิมถุงเดิมนะครับจากถุงร้อยองค์นะครับแล้วเจ้าของที่เขาบูชาเนี่ยนำมาใส่กล่องไว้ให้เลยนะเอาเป็นว่าแบบเนี้ยสวยๆผิวเดิมเนี่ยถุงเดิมร้อยองค์เนี่ยถ้าคุณไปบูชาเนี่ยเขาแบ่งให้สูงมากไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยอ่ะผมให้เลยเก้าร้อยเนี่ยผิวเดิมๆสวยๆเงี้ยนะเนี่ยผมเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบกว่าองค์เนี่ยจากลังร้อยองค์เนี่ยเมื่อคืนไลฟ์อ่ะผมให้บูชาราคาพิเศษนะเอาให้ทันนะ เอาให้ทันนะพระคำข้าวรุ่นสองประกันแท้ตลอดชีพ เจ็ดร้อยเก้าสิบส่งฟรี เจ็ดร้อยเก้าสิบส่งฟรีไม่รับไม่เป็นไรเพราะว่าราคานี้เป็นราคาแบ่งให้จริงๆไม่ต้องถามว่าต้นทุนเท่าไหร่เอาไปเลยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบส่งฟรีพระคำข้าวรุ่นสองเด่นเรื่องราบเป็นที่สุดอย่างอื่นรองลงมาและถ้าวันหนึ่งนะครับราคาบูชาขึ้นตามที่หลวงพ่อพูดนะครับหลักหมื่นหลักแสนคุณคิดดูแล้วกันว่าวันนี้คุณเช่าไปแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบครับ อ้าวใครที่บอกอยากได้ของหนักๆครบทีเดียวนี่ครับพระคำข้าวรุ่นสองถุงเดิมๆหนึ่งร้อยองค์ผมพูดเพียงแค่ว่าถ้าเขานำไปแกะแบ่งออกนะครับอย่างน้อยองค์ละเก้าร้อย ต่ำที่สุดผมให้เลยนะเจ็ดร้อยเก้าสิบอ่ะอันนี้คือพูดราคาแบบว่าเป็นไปได้ทั้งหมดเลยไม่มีหลอกลวงกัน ถุงนี้ผมพูดได้เลยว่า ต่ำกว่าราคา ที่ผมให้บูชาเมื่อสักครู่อ่ะคุณคิดเองแล้วกันว่าคำข้าวรุ่นสองเมื่อกี้องค์ละเท่าไหร่แต่ถุงเนี้ย ให้บูชาต่ำกว่านั้นครับหนึ่งร้อยองค์นะครับใครที่มองถึงอนาคตว่า ถ้าอนาคตองค์ละเป็นหมื่นเป็นแสนคุณคิดดูว่าถุงถุงเนี้ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่หนึ่งร้อยองค์เดิมสังฆทานตั้งแต่สมัยหลวงพ่อไม่เคยแกะแม็กผิวเดิมๆถุงเดิมๆใครรู้มูลค่าใครรู้อนาคตมารับจากจ่าไปครับจ่าไปหามาให้แล้วมีแค่หนึ่งถุงเท่านั้นครับ อ่ะใครไม่ทันไลฟ์เมื่อคืนนะนี่คือพระคำข้าวรุ่นพิเศษติดพระบรมสารีริกธาตุห้าพระองค์ เป็นพิมพ์ยันจมนะครับต้องบอกก่อนว่าชุดนี้เป็นชุดปาฏิหาริย์มากๆคุณบูชาหนึ่งองค์คุณได้ถึงห้าอย่างหนึ่งคุณได้บูชาคำข้าวสองคุณได้บูชาสิ่งมงคลสูงสุดในพื้นพิภพนี้คือพระบรมสารีริกธาตุถึงห้าพระองค์สามคุณจะมีเทวดาระดับชั้นพรหมดูแลรักษาเขาว่าถึงห้าตนแต่จริงๆผมว่ามากกว่านั้นถึงห้าองค์เนี่ยนะมากกว่านั้นแน่นอนสี่คุณเห็นผงคำข้าวแท้ๆไหมครับที่อุดอยู่ด้านหลังนี่คือมวลสารตั้งต้นในการจัดสร้างพระคำข้าวทุกรุ่นนะห้าคุณจะได้รับยันเกราะเพชรอยู่ด้านหลังนะครับเป็นรุ่นที่มียันเกราะเพชรเป็นอริกับคุณไสยนะครับแล้วก็คุณจะไม่ต้องกลัวหลายๆอย่างนะยาพิษเอ่ย อ่าแมลงมีพิษร้ายเอ่ย เอาเว้นว่ารุ่นนี้ควรจะมีหนึ่งองค์นะต่อหนึ่งคนในการบูชาผมให้บูชาราคาไม่แพงครับเบาๆมากๆปิดทองเร่งลาภผลตามสายวัดท่าซุงอ๋อแล้วก็นี่ครับ ผมให้ดูรุ่นนี้พิเศษดิ นิดนึงเลยเผื่อมีใครอยากได้ครับนี่คือสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสองของวัดท่าซุงนะครับต้องเรียกกันว่า เป็นระดับจักรพรรดิของวัดท่าซุงอ่ะเพราะถ้ารุ่นหนึ่งใครบูชาไม่ไหวอ่ะรุ่นหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับคุณแสนกว่าบาทนะบางทีเกือบสองแสนส่วนรุ่นสองราคายังจับต้องได้ครับยังไม่ ยังไม่แพงมากอ่ะผมพูดง่ายๆว่าคุณบูชารุ่นหนึ่งไม่ไหวนี่คุณมารับเป็นรุ่นสองไปเนี่ยนะสวยๆเดิมๆซุ้มเต็มกระไหล่เต็มนะครับพระเนตรพระกันเต็มนะครับพระเกศเปลวเพลิงเต็มเห็นไหมซุ้มโค้งสวยมากด้านหลังเดิมๆผิวเดิมๆกระไหล่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านล่างตะไบมาตรฐานนี่แล้วก็เจาะมาตรฐานครับ ประกันแท้ทุกสายตาสากลตลอดชีพใครอยากมีพระจักรพรรดิของวัดท่าซุงรุ่นสองที่หลวงพ่อเสกนะและรุ่นนี้เป็นรุ่นพิธีชาตรีที่โด่งดังมากๆใครเคยอ่านประวัติจะทราบดีว่าโอ้โหจ่าไปได้มายังไงอ๋อจ่ากัดฟันมาให้เลยครับรุ่นนี้จ่าต้องไปกู้ฉุกเฉินมาให้สองรอบครับเอาเป็นว่าใครไหวใครชอบราคาไม่แพงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาครับจักรพรรดิของวัดท่าซุงครับ ที่สุดของความนิยม ถล่มทลายมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอมีหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยองค์ก็ไม่เคยพอพระหางหมากรุ่นแรกนะ เรียกว่ารุ่นแรกละกันเพราะจะมีสองรุ่นรุ่นแรกคือรุ่นนี้กับรุ่นพิเศษเนาะนี่คือเป็นรุ่นยอดนิยมที่สุดตลอดกาลครับตอนนี้ ผมพูดได้เลยว่าราคาบูชาในการตามหาขยับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งจนแบบว่า โอ้โหคุณเอ้ยถ้าคุณมีแรงเก็บนะคุณเก็บตอนนี้นะเด่นเรื่องราบนะครับเสมอพระคำข้าวนะครับแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันรังสีนิวเคลียร์ต่างๆสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณไม่ต้องกลัวนะเสน่ห์เมตตาเจรจาจับใจรุ่นนี้ชุดนี้ผมนำมาให้บูชาไม่แพงนะครับเพราะว่าเนี่ยเหลือจากไลฟ์แค่นี้จากโอ้โหเมื่อคืนเกือบห้าสิบองค์นะ ผมแบ่งแบบหลังบ้านไปอ่ะชุดนี้ผมนำมาตัดใจให้ทุกคน ราคาไม่แพงครับถ้าใครอยากได้ผ้าหางหมากสวยๆบูชาทีเดียวจบคุณมาบูชาชุดนี้ครับผมแบ่งให้พิเศษครับผม เจ้าพระคุณเอ้ยเหรียญยอดนิยมตลอดกาลโดยเฉพาะเหรียญนี้ประสบการณ์ของจ่าสูงมากในเรื่องของเจอผีสางนางไม้แล้วก็ในเรื่องของการทำงานที่ปลอดภัยเพราะเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่หลวงพ่อบอกไว้ว่า บูชาเหรียญนี้ไว้จะไม่มีตายโหงเสกปีสองหนึ่งนะครับขุนพันธ์เป็นเจ้าพิธีนะครับถ้าใครเคยดูมือปราบขุนพันธ์เนี่ยโอ้โหอันนี้เลยครับท่านเป็นมือปราบจอมขมังเวทนะของฝ่ายฆราวาสนะครับส่วนหลวงพ่อเราเนี่ยโอ้โหเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะแล้วก็มีสายใต้นะสายเขาอ้อทั้งหมดที่มาเสกที่นี่ เอาเป็นว่าแผ่นยันไม่ละลายถ้าไม่จุดธูปบอกนะเด่นเรื่องป้องกันทั้งหมด ผีสางนางไม้สิ่งอาถรรพ์ต่างๆคุณแขวนเหรียญเนี่ยคุณสามารถไปนอนหลับตรงข้างป่าช้าข้างเมนได้เพราะผมไปมาแล้วครับมีเหรียญนี้เหรียญเดียวครับไปปะทะมาเรียบร้อย ใครที่อยากมีเหรียญนี้นะเป็นสุดยอดของการป้องกันสุดยอดป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆและถึง เรื่องของโภคทรัพย์นะครับเพราะท่านท้าวเวสสุวรรณอีกปางหนึ่งท่านเป็นท้าวที่ มีความเป็นทรัพย์มหาศาลครับหลังจากที่ ใครเคยบูชาไปปีที่แล้วนะโหดังมากท่านท้าวเวสสุวรรณเอาเป็นว่าเหรียญชุดนี้ผมให้บูชาราคาไม่ข้ามหมื่นเบามากๆเบาที่สุดแล้วเพราะว่า เมื่อคืนนะออกไปสี่แล้วอันเนี้ยเหลือแค่นี้นะเหลือแค่นี้แหละมาครับรุ่นสุดท้ายที่อยากจะแนะนำในวันนี้ พระสมเด็จปฐมนะครับพิธีฉลองสมณศักดิ์ท่านเจ้าคุณอนันต์นะครับอดีตเจ้าวาดวัดท่าซุงองค์ที่แล้วนะครับเป็นองค์ที่รับต่อจากหลวงพ่อนะนี่คือสมเด็จปฐมนี่แท้ๆสวยๆนี่คุณเอ้ย รุ่นนี้หมดจากวัดแล้วนะครับทำไมถึงหมดจากวัดคุณดูตรงนี้ครับตรงก้นอุดมวลสารนะครับมีเกศาของหลวงพ่อแท้ๆอยู่นะครับทุกองค์นะครับนี่โอ้โหผมเปิดดูก็เจอเกศาเลยเห็นไหม เอาเป็นว่าเนี่ยมวลสารทั้งหมดของวัดท่าซุงตั้งแต่ยุคสมัยหลวงพ่อเนี่ยอยู่ที่นี่ครับ คุณบูชาได้เลยครับผมจะให้บูชาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะผมให้แค่คลิปนี้นะสองวันนะซึ่งมีน้อยมากผมน่าจะมีแค่ยี่สิบสามสิบองค์ เอาราคาแบบว่าเอาไปเลยนะแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบจบครับเอาแค่นี้ครับแบ่งปันครับกำไรไม่ต้องพูดถึงแล้วครับสวยๆนะครับเด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีนะครับพิธีแก้วจักรพรรดิของวัดท่าซุงครับเอาไปเลยครับรุ่นนี้ เออคุณบูชาเหอะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสมณศักดิ์ทุกอย่าง จัดไปครับ คลิปนี้มีเวลาแค่สองวันนะผมให้สองวันแล้วกันสิบเจ็ด สิบแปดนี้หมดจากนี้ไม่มีแล้วต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าเป็นราคาพิเศษที่วันลอยกระทงเท่านั้นที่จะมีเกิดขึ้นหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ใครชอบใครอยากได้รุ่นไหนบูชาให้ทันเพราะว่าคุณจะไม่ได้อีกแล้วในราคานี้ และผมรับประกันพระแท้สากลตลอดชีพทุกองค์จ่าจัดให้ครับขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงนี้ครับสวัสดีครับ